ในเมืองก็เติมไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะหรือชายแดนก็สาดใส่ไม่หยุดเช่นกันแต่ตอนนี้ยาเสพติดยาบ้านอกจากธรรมดาไม่ใช่แก๊งค้ายาแก๊งลำเลียงมันห่ามใส่เจ้าหน้าที่ตชดพยายามจะจับกุมตัวมันมันยิงสาดใส่ตชดหวิดตายครับ
มันมีปืน ยิงมันมีปืนมัน ไม่เอ้ยเอ้ยหยุด หยุด หยุด เฮ้ยใครยิงเลย ยิงปืน
คือระยะประชิดถามว่าตำรวจยิงไม่โดนเหรอ
อืม
ตายอย่างเดียวคือคนที่ฝึกปืนมาไม่มีใครอยากใช้ปืนหรอกเพราะถ้าใช้ปืนยังไงก็โดนอยู่แล้วรอบนี้มันวิ่งมาในระยะประมาณสักสามแขนเห็นจะได้ยิงยังไงก็โดนแต่ไม่อยากจะยิงมันพยายามจะให้มันหยุดสกัดมัน
ค่ะ เออ เพราะถ้ามันตายก็เดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่อีก
ก็วุ่นวายอีกเนี่ยคือแค่นี้จะยิงไม่โดนได้ไง
เออโดนอยู่แล้ว
โดนอยู่แล้วแต่ท่านเนี่ยท่านคือเจ้าหน้าที่ตำรวจตชดไม่อยากจะทำให้มันตายดังนั้นก็เลยต้องใช้วิธีละมุนละม่อมกว่านั้นด้วยการเตะใส่แม่ง
อื
เตะสาดใส่หน้าสุดท้ายแล้วสามารถสกัดไว้ได้สองตัวคือนิรัตตินัยวัยสิบเก้า
ม โอ้โฮ
ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวตัวแสบคือรับงานจากเพื่อนมาอีกทีรุ้งฟ้าชื่อผู้หญิงใช่ไหมฮะเป็นผู้ชายวัยยี่สิบแปดเป็นชาวเซกาจังหวัดบึงกาฬแต่ก่อเหตุสถานรับยาบ้าจากนครพนมเพื่อจะไปส่งในเมืองครับสุดท้ายแล้วเจอยาบ้าห้าสิบไม่ใช่เม็ดนะฮะมัด
อืม
แสนกว่าเม็ดและคุมตัวได้สอบปากคำเพิ่มเติมนะครับเป็นภารกิจของตำรวจตชดกองร้อยที่สองสามเจ็ดเคราะห์ดีไอ้ที่มันยิงมาเจ้าหน้าที่สามารถหลบได้และยิงสกัดมันไปหากจับพลัดจับผลูอยู่ๆมันยิงใส่กระโหลกกระบาลตายคาที่นี่ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่สกัดจับยาบ้าได้อีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ
โอ้ย คือการทำงานของเขามีความเสี่ยงทุกนาทีจริงๆนะคะ
ตลอดเวลา ใช่ครับ
ขอบคุณพี่ๆด้วยที่พยายามอย่างเต็มที่ เนี่ยเวลาพวกเราเห็นพวกเราก็ชื่นชมนะแล้วก็ขอให้พวกพี่ปลอดภัยกับการปราบปรามพวกค้ายานรกในครั้งนี้
จริงๆฮะ